สวัสดีค่ะนิธิพรจันทร์ขจรชัยค่ะชื่อเล่นชื่อนี้อยู่ปีหนึ่งคณะแพทย์มชค่ะ ก็ ช่วงนี้ก็จะมีอยู่ปีหนึ่งก็จะมีการรับน้องเยอะนะคะ ก็อย่างเช่นเฟชชี่ตาขึ้นดอยอย่างเงี้ยแบบพวกพี่ก็จะแบบดูแลดีมากเลยแต่พี่เขาก็แบบมีมากใช่ไหมคะแบบแพทย์ก็จะมี6 ปีก็จะดูแลกันดีค่ะอบอุ่นดี รู้จักกันคุยกันบ่อยอะไรอย่างนี้พี่เขาก็จะแบบแนะนำว่าเรียนยังไงให้เล่นยังไงให้ทำอะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือก็ต้องแบ่งเวลาอ่านให้ถูกอะค่ะ แล้วก็ดูว่าตัวเองเนี่ยมีแบบเทคนิคในการอ่านหนังสือยังไง อย่างถ้าเป็นตัวของนี้ใช่ไหมก็จะแบบอ่านได้ตอนกลางวันตอนกลางคืนอย่างเงี้ย4 ทุ่มมันไม่ไหวก็นอนอย่างเงี้ยคือแบบวันไหนแบบเหนื่อยๆมันเหนื่อยมันเพลียจริงๆก็แบบมีไปเที่ยวไปดูหนังบ้างนั่งรถเล่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยแบบให้พักผ่อนมันจะได้แบบให้สมองมันแบบปลอดโปร่งแล้วก็กลับมาอ่านอีกทีอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ใช้สมองหนักเกินไป อ๋อก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ อยากให้ทุกคนเข้ามาเป็นเฟชชี่52ต่อไปจะได้มาเป็นเราเป็นพี่รหัสน้องรหัสกันนะคะ moscow.net บ๊ายบาย